จากปัญหาการศึกษาที่ท้าทาย อันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง วิธีการจัดการเรียนรู้ เพื่อตอบสนองต่อความก้าวหน้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในปัจจุบัน จำเป็นที่จะต้องพัฒนานักเรียน พัฒนาครู พัฒนาโรงเรียน ด้วยการเป็นทั้งคนดี คนเก่ง และมีความสุข สามารถคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็นได้อย่างแท้จริง และจะต้องสร้างให้นักเรียนเป็นเด็กไทยที่สามารถยืนอยู่บนโลก แห่งความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย สามารถเป็นพลเมืองไทย พลเมืองอาเซียน ตลอดจนเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ สวัสดีครับ ผมนายธรรมรัตน์ นามศิริ ครูโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงราย จากการที่ได้ศึกษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ที่ตั้งของโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่อพยพมาจากทางภาคอีสาน ใช้ภาษาถิ่นอีสานในการสื่อสารและดำรงชีวิต ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ฐานะทางเศรษฐกิจยังต้องได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ส่งผลกระทบต่อผู้เรียนทั้งในด้านของการสนับสนุนการศึกษา ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมแก่นักเรียน ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ต่ำ ภาระงานมากยิ่งขึ้น ทำให้นักเรียนบางคนจะต้องออกจากสถานศึกษาเพื่อไปช่วยเหลือผู้ปกครองในการประกอบอาชีพ ข้าพเจ้าจึงเห็นความสำคัญของการเรียนและการประกอบอาชีพในชุมชน จึงจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับอาชีพในชุมชน เพื่อให้สามารถพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าการศึกษาจะพัฒนามนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และยังเป็นการช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ที่ผู้เรียนทุกคนจะต้องสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้โดยทุกคน จากปัญหาดังกล่าว ครูผู้สอนจึงสนใจที่จะแก้ปัญหา โดยการใช้รูปแบบการสอนกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการสอนของครูแซมโมเดล เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย เพื่อให้นักเรียนได้มีความกระตือรือร้นในการเรียน ให้นักเรียนได้มีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยคาดหวังว่านักเรียนจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย มีเจตคติที่ดีในรายวิชาภาษาไทย ในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้นำเอาวิธี System Approach โดยใช้รูปแบบการสอนตามแนวคิดของบาวเรวิชและคณะ กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้รูปแบบการสอนของครูแซมโมเดล ซึ่งออกแบบการเรียนรู้ประกอบด้วย สิบ ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การวิเคราะห์ เรามีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเราจะหาความสามารถของผู้เรียนในแต่ละคนที่แตกต่างกัน สอง วิเคราะห์หลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อนำหลักสูตรของสถานศึกษานั้นมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนของเรา สอง การกำหนดจุดประสงค์ เรามีการกำหนดจุดประสงค์ เค พี เอ สาม มีการกำหนดเนื้อหา เพื่อให้เนื้อหาสอดคล้องกับสิ่งที่นักเรียนอยากจะเรียนรู้ สี่ มีการประเมินก่อนเรียน โดยการประเมินแบบปรนัย สี่ ตัวเลือก ห้า กำหนดกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการสอนของครูแซมโมเดล หก กำหนดและเลือกสื่อการเรียนการสอนของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นใบความรู้ เกม กิจกรรม ใบงานต่างๆ เจ็ด กำหนดแหล่งวิทยาการ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งความรู้ทั้งภายในและภายนอกในสถานศึกษา ขั้นที่ แปด ครับ การดำเนินงานของผู้เรียนโดยใช้รูปแบบของการสอนของครูแซมโมเดล หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง K Knowledge ความรู้ความจำ ผู้สอนเป็นผู้กระตุ้นความรู้เดิมให้กับผู้เรียน ผู้เรียนสามารถสำรวจความสนใจของตนเอง ขั้นที่สอง R Reflect ไตร่ตรอง ผู้สอนอธิบายแนวทางการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ขั้นตอนที่หนึ่ง ขยายความเปรียบเทียบ ผู้เรียนวิเคราะห์ สังเคราะห์ และอธิบายเหตุผลประกอบได้ ขั้นที่สาม U Use สังเกตและนำไปประยุกต์ใช้ ผู้สอนอธิบายให้ความรู้และตั้งคำถาม ผู้เรียนค้นคว้า ค้นพบ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากการค้นหาในแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ขั้นที่สี่ S Share การแบ่งปันความรู้ ผู้เรียนนำผลลัพธ์จากการเรียนรู้ นำเสนอให้กับเพื่อนร่วมชั้นเรียน โดยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี โดยแต่ละกลุ่มจะช่วยเหลือส่งเสริมซึ่งกันและกัน ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ขั้นที่ห้า A Assessment การประเมินตามสภาพจริง ผู้เรียนสรุปและวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ที่ได้จากการอภิปราย จากนั้นผู้เรียนจะต้องสรุปประเด็นที่ได้ศึกษา เป็นหลักการสรุปและแสดงผลงานหรือจัดนิทรรศการ ขั้นที่หก M Management การจัดการองค์ความรู้ ความรู้ที่ได้รับสรุปเป็นองค์ความรู้ สามารถพัฒนาต่อยอดเป็นองค์ความรู้ใหม่จากกิจกรรม Active Learning เกิดการจดจำด้วยประสบการณ์และการลงมือทำพัฒนาต่อยอดอย่างไม่หยุดยั้ง เก้า การวัดผลและประเมินผล เราประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยการมีวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนในรูปแบบของการประเมินผลตามจุดประสงค์ เค พี เอ มีการวัดผลความพึงพอใจรูปแบบการสอนของครูแซมโมเดล และขั้นที่ สิบ ขั้นสุดท้าย Feedback เมื่อเราทราบผลของการดำเนินงานแล้ว เราจะนำผลของการจัดกิจกรรมต่างๆ มาปรับปรุงและแก้ไข เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ดีมากยิ่งขึ้น ผลจากการวิจัยพบว่าการใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้รูปแบบการสอนครูแซมโมเดล พัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้วิชาภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ การเขียนรายงาน การศึกษาค้นคว้าและโครงงาน สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม ทำให้นักเรียนกลุ่มทดลอง มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะทางภาษาไทย มีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย สูงกว่ากลุ่มควบคุม การสอนโดยปกติ นักเรียนกลุ่มทดลองมีความพึงพอใจต่อรูปแบบการสอนในระดับมากที่สุด นวัตกรรมนี้ครับ ยังสามารถทำให้คุณครูที่สอนภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยสามารถแก้ไขปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ในด้านทักษะทางภาษาไทย เจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาไทยอย่างมีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับหน่วยการเรียนรู้อื่นๆ หรือเรียกว่าการบูรณาการกลุ่มเรียนรู้นั่นเองครับ